สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 531 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 350 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะ น้องมีโปรโมชั่นลดให้พิเศษเลยนะคะ ที่คู่ละ 500 บาทนะคะ วันนี้มีรายการพิเศษมา 2 รายการนะคะ เดี๋ยวลองรับดูรับชมนะคะ รายการพิเศษก็คือรายการที่ราคานอกเหนือจากที่บอกไว้นะคะ มี 2 รายการนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ น้องขอเริ่มที่พระสมเด็จกรอบสีทององค์นี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ หน้าอกเป็นร่องมีชั้นทั้งหมด 6 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์ 9 ชั้นนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นกรอบใส่ห่วงคล้อง 3 ห่วงนะคะ ด้านหลังผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าฐานแซมไหมคะ มันมีรอยเส้นๆนะคะ ตรงนี้นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ ก็ถ้าผิดถูกยังไงก็บอกน้องได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หน้าอกเป็นร่องมีหูขึ้นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูพิมพ์แล้วดูสวยนะคะ องค์นี้นะ คมชัดอยู่ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้เหมือนฝังตะกรุด2ดอกเลยนะคะ พี่ตะกรุดทับซ้อนกันแบบนี้นะคะ มีเส้นเกศาโรยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้น่าจะพิมพ์ขี้ตาไหมคะพี่องค์นี้นะเนี่ยที่จุดลูกตาจะมีเม็ดๆแบบนี้นะคะ เขาน่าจะเรียกกันแบบนี้เนาะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ฝังตะกรุด1ดอกด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ดูเนื้อผิวดูความสวยนะคะ เห็นจมูกปากตาคมชัดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีฝังตะกรุด9ดอกเลยนะคะ พี่เป็นพระน่าจะเนื้อว่านเนาะองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ อาแปะโรงสีนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีฝังเหมือนแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นเหมือนแบบว่ากระจกสะท้อนนะคะ แปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ ภาพล็อกเก็ตสวยมากเลยนะคะ เลี่ยมกรอบเก็บผิวให้นะคะ เลี่ยมสีมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10องค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ดูพิมพ์นะคะ พิมพ์สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่10นะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ พี่ๆสามารถขอรูปภาพแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ มีรอยจานนะคะ ตรงสังคตินะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะใส่ซีลนะคะ กันรอยนิ้วมือของแม่ค้านะคะ ด้านใต้ฐานนะคะ ก็จะมี ใต้ฐานนะคะ ก็จะมีเขียนยันนะคะ เขียนยันหลวงพ่อเดิมไว้ใต้ฐานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นน่าจะเป็นพวก เนี่ยเป็นเนื้อผิวแบบนี้นะคะ เป็นพระนางกวักนะคะ นางกวักนะ ทรงหยดน้ำนะคะ เป็นรายการที่13นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวก หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เนื้อผิวใกล้เคียงอยู่นะคะ แต่ดูสวยเลย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะ ดูความคมชัดดูจมูกนะคะ ดูรอยเส้นนะคะ พี่นี่ตัวยันอักขระตรงสังคตินะคะ แบบนี้เลย หลวงพ่อกลวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นเจริญพรปี 2517นะคะ อายุ 95 ปีนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ นี่ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ น่าจะอ่านถูกนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ พี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ ดูความสวยดูความคมชัดนะคะ นี่เก่าๆคลาสสิกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์9ชั้นนะคะ มีคาบรักปิดทองนะคะ นี่คาบทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีคาบทองเหมือนกันนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะ เป็นเต่านะคะ พี่อันนี้นะน่าจะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ พี่นะ นี่มีรอยตัวยันอักขระนะคะ ดูความเก่าดูความสวยกันนะคะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปเต่าเลยนะคะ พี่นะ องค์นี้นะเป็นเนื้อโลหะนะคะ สวยๆนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นเหรียญพุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระนี่นะคะ คมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นเหมือนตะกรุดไหมคะพี่ เขาน่าจะเรียกว่าตะกรุดไหมคะ เป็นเชือกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องลองหาวิธีแกะดู นี่นะคะ หรือว่าจะพันเป็นข้อแขนได้นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะเนี่ยเชือกเก่าๆแบบนี้นะคะ เหมือนตะกรุดเลยนะคะพี่นะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านนะคะ พี่ดูเนื้อผิวพระนะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังจะมีรอยโรยมวลสารแบบนี้นะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อน้อยนะคะ พี่ดูความคมชัดหน้าเหรียญแบบนี้เลยนะคะ รูปร่างหน้าตาหลวงพ่อนะคะ คมชัดรอยเส้นผมนะคะ หลวงพ่อน้อยนะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระราหูนะคะ ปี 2505 นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นภาพล็อกเก็ตนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะคะ เขียนว่าวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระหล่อโบราณนะคะ พี่เป็นพระหล่อโบราณหูกลางแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ พี่ดูเนื้อผิวนะคะ ดูเนื้อผิวดูความเก่าได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ นี่รูปร่างหน้าตาพระแบบนี้เลยนะคะ เก่าคลาสสิกเก่าเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระอันนี้เหมือนเขาเรียกว่าพระกิ่งไหมคะพี่ พระกิ่งถือดอกบัวไหมคะเนี่ยดูความเก่านะ เป็นงานหล่อโบราณนะคะ เป็นงานหล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ แบบว่าจัดชุดมาแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียมจัดชุดมาเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีปั๊มกาสีแดงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ องค์นี้ก็สามารถคล้องได้เลยนะคะ เป็นเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมเก็บผิวด้านหลังนะคะ ปิดเป็นไม้นะคะ เลี่ยมเป็นไม้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ ก็เนี่ยหน้าพระสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หมวกนี่สามารถถอดได้นะคะพี่ แต่ใส่หมวกก็ดูอบอุ่นดีนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เขาก็ใส่มาเนาะน้องก็เลยใส่ไว้นะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะมีเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 30 นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ เป็นตะกรุด3สีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงปู่ดูนะคะ พี่ด้านล่างเป็นแหวนนะคะ พี่สามารถไปแกะออกได้นะคะ องค์นี้นะคะเขามาเหมือนว่าเขาใช้งานมาเนาะเขาก็เลี่ยมมาคู่กันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเบตงนะคะ พี่ด้านใต้ฐานจะมีเลขโค้ดนะคะ 454 แล้วก็มีวงกลมแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นรอยช่อนะ เพราะว่าเป็นรอยตะไบแล้วก็มีตอกโค้ดนะคะ พี่องค์นี้นะ คาบสีแดงๆดูนะ สวยๆนะคะพี่ เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ด้านหลังนะคะ เป็นตาสัญลักษณ์วัดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ นี่มีพระกิ่งอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านใต้ฐานนะคะจะมี ตายันตุ๊กตานะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระใสนะคะพี่ พระใสนะคะ องค์นี้นะคะ พระใสหนองคายนะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการที่37นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมในกรอบไม้นะคะเปิดโชว์ผิวนะคะเหมือนแค่ว่าเขาเลี่ยมเพื่อให้มีตัวคล้องนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่37นะคะ ได้มา2ถุงนะคะด้านในเนี่ยเหมือนจะเป็นพระกิ่งนะคะ จับสัมผัสดูนะ ที่ถุงอันนี้จะเขียนว่า วัดอะไรไม่รู้เดี๋ยวดูที่พระดีกว่า มีพระไหมเนี่ย เป็นพระกิ่งนะคะพี่เป็นพระกิ่งนะคะน่าจะเป็นของหลวง ปู่โต๊ะนะคะองค์นี้นะเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะ พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะมีซองเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่39นะคะรายการที่39นะคะเป็นพระไม่ใช่พระอันนี้เป็นตะกรุดนะคะตะกรุด3สีดอกใหญ่นะคะดอกใหญ่ดอกเล็กราคาเดียวกันเลยนะคะพี่เป็นหลวง พ่อทบนะคะวัดชนแดนนะคะตะกรุด3สีนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะรายการที่40นะคะเป็นตะกรุดนะคะเป็นตะกรุดนะคะมีลูกสะกดด้วยนะคะ2ลูกนะคะแบบนี้นะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะเป็นเหรียญรอโบราณนะคะหลวงพ่อไปนะคะรุ่นสร้างมณฑปนะคะน่าจะอ่านถูกอยู่เนาะที่ระลึก2478นะคะองค์นี้เป็นรายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะพี่ๆเคยเห็นไหมองค์นี้นะคะเป็นรายการที่42นะคะเป็นหล่อโบราณนะคะเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองเก่านะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นหลวงปู่สวงนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด3สี3ดอกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะเกตเอียงนะคะ เกตเอียงไปทางด้านขวานะคะ ถ้ามองพระเนาะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ แต่ถ้าเป็นทางพระนะ เกศจะเอียงไปทางด้านซ้ายนะคะ แต่ถ้าเรามองเนี่ยเหมือนไปทางขวาเนาะ พี่ๆก็ลองดูนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 รายการที่ 45 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ โอ้โห เนื้อคาบเบ้าแบบสวยๆสุดๆเลยนะ องค์นี้นะคะมีรอยคาบเบ้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดทรงเตารีดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดทรงเตารีดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 เป็นพระอาจารย์ขันนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ วัดนกกระจาบนะคะ เหรียญเสมาพระอาจารย์ขันนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ น่าจะเป็นพวกงอพวกอะไรนี้แกะนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เหมือนเกศชโย 9 ชั้นนะคะ ดูเนื้อผิวนะพี่ เนื้อผิวมันๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ องค์นี้เลี่ยมเก็บผิวให้แบบสวยๆเลยนะคะ ผิวนี่จะขึ้นคราบนะคะ เป็นคราบเหมือนคราบไข่ๆแบบนี้นะคะ พี่องค์นี้นะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ 49 นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้ออัปปะกานะคะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปะกานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ด้านใต้ฐานจะมีเขียนตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปอีกสักหนึ่งรายการให้เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่รายการสุดท้ายนะเป็นเข็มกัดนะคะพี่เป็นเข็มกัดนะ เป็นเหมือนว่าเครื่องรางของขลังนะอันนี้น่าจะเป็นพระปิดตานะคะมีรอยถักนะคะแล้วก็มี เป็นลูกวงกลมมาแบบนี้นะคะพี่นะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะสำหรับองค์ละ350บาทปิดคู่500บาทนะคะอันนี้จะเป็นรายการที่50นะคะ สำหรับรายการพิเศษ2รายการนะคะน้องขอเปิดราคาที่ถ้าชิ้นนี้นะเปิดที่600บาทนะคะเปิดแบ่งปันที่600บาทนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีรอยจานรอยอะไรที่ ฝักนะคะเขาเรียกฝักไหม นี่นะคะ รายการพิเศษนะคะราคา600บาทนะคะ ต่อไปชิ้นที่2นะคะอันนี้จะราคาที่800บาทนะคะอันนี้จะเปิดที่800บาทนะคะ อันนี้จะใหญ่กว่านะพี่นะ800บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝักก่อนเลยนะพี่นะมีรอยจานแบบนี้นะคะ รอยจานแบบนี้น่าจะแบบหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ ตัวด้าม ถ้าไม่งั้นน่าจะเป็นพวกกระดูกพวกอะไรมีไหม ดูเนื้อผิวนะเนื้อผิวแบบสวยมากเลยนะคะ รายการนี้นะคะรายการพิเศษชิ้นที่2นะคะมีมา2ชิ้นนะคะพิเศษนะองค์นี้ก็ราคาอยู่ที่800บาทนะคะชิ้นนี้อยู่ที่800บาทนะคะก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะส่วนรายการที่เหลือเดี๋ยวรอติดตามน้องไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเปิดกันต่อเนาะสำหรับ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ